สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ
KOT Channel.
ก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการอัปเดตนะครับประจำวันที่ 15 กันยายนนะว่าอัปเดตรอบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับอัปเดตรอบนี้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยน้อยมากเลยแหละ เพราะมีการอัปเดตใหม่แค่ 2 อันเท่านั้นเองนะไปเราไปดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับผม อย่างแรกเลยนี่อ้าวนิ้วมือไปโดนมือไปโดนนะสำหรับอย่างที่1นะครับ Realm Raid Foglet Invasion นะ มาอีกแล้วนะ กับกิจน้องกบนะ ตีเขตน้องกบนั่นเองนะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะ ก็ให้เรากด refresh ก่อนนะครับผม ตัวน้องกบก็จะมา 3 เขตต่อวันนะจาก1 2 3นะครับ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งก็จะมีตัวโอโบโรกุมะนะ ที่เป็นตัวเหรียญโอโบโรกุมะอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวของ shop ก็จะเพิ่มเข้ามาในช่อง General ด้วยนะ นี่นะก็จะมีสุ่มกรอบเหมือนเดิมนะครับผม G5 ตัวบอสนะ แล้วก็ตัวของ Random Foglet อีก 200 นะครับผมก็เพิ่มมาอีก 3 อันนะ ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับผม โดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีไปจนถึงวันที่ 19 นะ ก็ประมาณ 4 วันนะครับผม ตั้งแต่ 15 ถึง 19 นะ ประมาณ 4 วันนะ ผมก็อย่าลืมมาเล่นตีเขตน้องกบกันนะ ส่วนอีกอัปเดตหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวของ SP คาโชฟูเกสึนะครับผม เป็นกิจเตรียมตัว Assembly เฉยๆนะ ตัวกิจเตรียมตัว Assembly ของเจ้าคาโชฟูเกสึเนี่ยนะครับผม ก็จะเริ่มนะตั้งแต่วันที่ 18 นะ ยังไม่ใช่ Rate Up นะครับ แต่ว่าจะเป็นการ Assembly ก่อนนะ ก็จะตั้งแต่วันที่ 18 จนถึง 21 นะครับผมกันยายนนะ ก็อย่าเพิ่งเปิดยันกันนะครับผม จนถึงวันที่ 21 เนี่ยก็ยังไม่ใช่การ Change up หรือว่า Rate up อะไรนะครับผม น้องคาโชก็ยังไม่มานะ คาโช SP นะครับ ผมก็ต้องรอไปก่อนนะ จนถึงอัปเดตรอบหน้านะครับผม โอเค เอาเป็นแค่จิตเตรียมตัวก่อนนะครับผมจะเพิ่งผลาญยันกันนะ โอเค ก็สำหรับอัปเดตรอบนี้เนี่ยก็จะมีแค่ 2 อัปเดตเท่านั้นนะครับผมที่เป็นอัปเดตหลักๆใหญ่ๆเลยนะ ก็ค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับผมสำหรับ การอัปเดตรอบนี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย